เรื่อง ประโยชน์ของผัก
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดี เตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบล็อกโคลีเราชอบบล็อกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคงแสนอร่อย เธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับอาหาร อร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโดเราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
ตอนผักสีเขียว
แม่คะแม่ แม่หนูปวดท้องจังเลยค่ะ
ปวดมากไหมลูก แล้วปวดยังไง
หนูอึไม่ออกค่ะ
เออแม่ว่าแล้ว
ทำไมล่ะคะแม่แต่หนูปวดท้องจริงๆนะ
ก็ส้มเล่นไม่กินผักเลยนี่ มันก็ไม่แปลกที่หนูจะท้องผูกหรืออึไม่ออกไงจ๊ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกินผักไม่กินผักหรอคะแม่
เกี่ยวสิลูก ผักที่มีสีเขียวจะมีหน้าที่ทำความสะอาดลำไส้ของเรา และนำเอาของเสียที่ไม่ได้ใช้แล้วออกมาทิ้ง กลายเป็นอึไงคะ แต่ถ้าเราไม่กินก็จะไม่มีใครทำความสะอาดลำไส้ให้เรา เราก็จะอึไม่ออก ทำให้เราปวดท้อง เหมือนที่หนูเป็นอยู่นี่ไงคะ
ค่ะแม่ ต่อจากนี้ไป ส้มจะกินผักสีเขียวให้เยอะๆค่ะ
ดีมากจ้า
เพื่อนๆคะ ผักสีเขียวก็คือผักที่มีใบ ลำต้น หรือผลที่มีสีเขียว เช่น ผักคะน้า กระเจี๊ยบเขียว ผักสลัด บรอกโคลี ผักกวางตุ้ง และผักใบสีเขียวอื่นๆค่ะ ตอนผักสีขาว
หู น้ำหนักขึ้นอีกแล้วนะ ระวังอ้วนนะเราน่ะ
อ้วนก็ดีสิคะ ส้มจะได้ตัวใหญ่ๆ เพื่อนจะได้ไม่แกล้ง
อ้วนมากไปก็ไม่ดีนะ มีคอเลสเตอรอลในร่างกายเยอะ ทำให้เราเหนื่อยง่าย และ
แม่คะ แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ย คืออะไรเหรอคะ
มันคือไขมันที่ร่างกายใช้ไม่หมด แล้วเก็บสะสมมาเป็นพุงนี่ไงจ๊ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้ร่างกายของเราไม่มีไขมันล่ะคะ
ส้มก็ต้องกินของที่ดี มีประโยชน์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือผักที่มีสีขาว เพราะผักสีขาวจะช่วยในเรื่องลดคอเลสเตอรอลหรือไขมันในร่างกายของเราได้ดี และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะ
ค่ะ
หนูๆจ๊ะ ผักสีขาว คือผักที่มีใบ ลำต้น หรือผลที่เป็นสีขาว เช่น ดอกแค หัวไชเท้า กระเทียม หัวหอมใหญ่ และผักสีขาวอื่นๆ
ตอนผักสีม่วง แม่คะ ส้มปวดฟันจังเลย
ปวดมากไหมลูก แม่ขอดูหน่อย ไปโรงพยาบาลไหม
หืม ส้มไม่ไปไม่ได้เหรอคะ
น้องเป็นอะไรมาครับคุณแม่
ปวดฟันค่ะ
ไหนขอหมอดูหน่อยนะ อืม ฟันน้องผุนะครับ หมอต้องถอนฟันนะ
เห็นไหม แม่บอกแล้วอย่ากินแต่ขนมกับลูกอมเยอะ ให้กินแต่ของมีประโยชน์บ้าง
แม่คะ แล้วส้มต้องกินอะไร ต้องทำยังไง ให้ฟันส้มไม่ผุล่ะคะ
ส้มรู้ไหม ผักสีม่วงมีประโยชน์มาก เช่น ป้องกันโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดอุดตัน และยังมีส่วนช่วยให้ฟันไม่ผุด้วยนะ ต่อไปถ้าไม่อยากปวดฟันก็กินขนมให้น้อยลงนะ รู้ไหม
รู้แล้วค่ะแม่ ต่อไปนี้ส้มจะกินขนม กินลูกอม ให้น้อยลงค่ะ และจะกินผักให้มากขึ้นค่ะแม่
จ้า นอนได้แล้ว
น้องๆครับ สำหรับผักสีม่วงก็คือ ผักที่มีใบ ลำต้นหรือผลที่เป็นสีม่วง เช่น มะเขือม่วง กะหล่ำปีสีม่วง มันเทศสีม่วง และผักที่มีสีม่วงอื่นๆ
ตอนผักสีแดง แม่กำลังทำอะไรอยู่คะ
แม่กำลังคั้นน้ำมะเขือเทศอยู่จ้า อร่อยนะ ลองดูไหม
ไม่เอาค่ะ
ส้มรู้ไหมว่ามะเขือเทศน่ะ มีประโยชน์ดีๆหลายอย่างเลยนะ และเหมาะสำหรับผู้หญิงแบบเราๆด้วย น้ำจากผลมะเขือเทศที่คั้นใหม่ๆ ส่งผลดีต่อผิว ทำให้ผิวนุ่มเนียน แถมยังมีวิตามินอีและซีที่ดีต่อผิวอีกด้วย หนูอยากลองดื่มดูไหม
ค่ะ
เป็นไง อร่อยไหมคะ
ว้าว อร่อยจัง รสชาติไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้เลยนะคะ เพื่อนๆ คะ รู้ไหม ผักสีแดง ก็คือผักที่มีใบ ลำต้น หรือผลที่มีสีแดง เช่น มะเขือเทศ พริกแดง กระเจี๊ยบแดง และผักที่มีสีแดงอื่นๆ ตอน ผักสีส้ม
ส้ม วันนี้ป้าทำกับข้าวเยอะเลย ป้าเลยแบ่งมาให้ ลองชิมดูสิ
ขอบคุณค่ะ แม่คะป้าตุ๊เอากับข้าวมาให้ค่ะ
เอาวางไว้โต๊ะเลยจ้า เดี๋ยวแม่ก็เสร็จแล้ว อ้าว มาแล้วจ้า กินข้าวเสร็จ หนูเอาของไปให้ป้าตุ๊หน่อยนะ
แม่คะทำไมป้าตุ๊ต้องใส่แว่นตลอดเลยคะ
ป้าตุ๊แกสายตาสั้นจ้ะ เลยต้องใส่แว่นเพื่อให้มองได้เป็นปกติ
แต่หนูไม่อยากใส่แว่นเหมือนป้าตุ๊เลย
เอานี่จ้า ถ้าไม่อยากใส่แว่น ก็ต้องกินผักสีเหลืองส้มเยอะๆนะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะผักสีเหลืองส้มมีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตายังไงล่ะจ๊ะ
งั้นหนูจะกินให้เยอะๆเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหม ผักที่มีสีส้ม ก็คือผักที่มีใบ ลำต้น หรือผลที่มีสีส้ม เช่น แครอท มะละกอสุก ฟักทอง ดอกโสน
นี้เรามาเล่นเกม นับตัวเลขกันค่ะเด็กๆ
เริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกจับเวลา ตอบสาม ข้อต่อไป จับเวลา ตอบสอง ข้อต่อไป จับเวลา ตอบห้า ข้อต่อไป จับเวลา ตอบหนึ่ง ข้อต่อไป จับเวลา ตอบเก้า ข้อต่อไป จับเวลา ตอบสี่ ข้อต่อไป จับเวลา ตอบแปด ข้อต่อไป จับเวลา ตอบเจ็ด ข้อต่อไป จับเวลา ตอบห้า ข้อสุดท้ายจับเวลา ตอบสอง เพื่อนๆทำได้กี่ข้อกันครับ